คนที่กำลังโกรธจัดเขากำลังเห็นว่าไม่มีงานใดดียิ่งไปกว่าการโกรธจึงได้ตัดสินใจแสดงท่ายักษ์ท่ามารอย่างไม่ต้องห่วงใยกับใครแม้กลางถนนหนทางคนที่กำลังอยากได้อะไรเขาก็กำลังเห็นว่าการได้มาซึ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งสำคัญกว่าทุกสิ่งทุกอย่างรวมความว่าในบางขณะใจของคนพุ่งดิ่งลงสู่อารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งแรงมากอาการอย่างนี้เรียกว่าความต้องการของใจ มาต่อกันวิธีที่สองครับจงรู้จักโอนอ่อนผ่อนตามหรือให้เขาได้รับความต้องการของเขาเองก่อนอื่นโปรดทราบว่าในบางโอกาสคนเราแต่ละคนยอมเคารพความคิดความเห็นของตนเห็นว่าสำคัญยิ่งกว่าความคิดเห็นของใครๆทั้งหมดอืมใช่ทุกวันนี้ก็เป็นเนาะ คนที่กำลังร้องไห้เป็นวรรคเป็นเวรเขากำลังเห็นว่าโลกนี้ไม่มีอะไรสำคัญยิ่งกว่าการร้องไห้การกินการนอนการเล่าการเรียนอะไรๆก็สู้การร้องไห้ไม่ได้จึงได้ตัดสินใจร้องไห้โฮโฮโดยไม่ต้องกระดากอายผู้ใด คนที่กำลังโกรธจัดเขากำลังเห็นว่าไม่มีงานใดดียิ่งไปกว่าการโกรธจึงได้ตัดสินใจแสดงท่ายักษ์ท่ามารอย่างไม่ต้องห่วงใยกับใครแม้กลางถนนหนทางคนที่กำลังอยากได้อะไรเขาก็กำลังเห็นว่าการได้มาซึ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งสำคัญกว่าทุกสิ่งทุกอย่างรวมความว่าในบางขณะใจของคนพุ่งดิ่งลงสู่อารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งแรงมากอาการอย่างนี้เรียกว่าความต้องการของใจ เมื่ออีกฝ่ายหนึ่งตกอยู่ในอาการอย่างนี้เราจะต้องรู้จักโอนอ่อนผ่อนตามคือผ่านเข้าไปหาความต้องการของเขาก่อนแล้วค่อยกระตุกเหนี่ยวเข้าหาแนวทางที่เราต้องการอย่าขวางทันทีจะทำให้เขาเห็นเป็นศัตรูการผ่อนตามนั้นย่อมจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเห็นว่าเป็นพวกเดียวกันกับเขาแล้วเกิดความไว้วางใจและยอมรับฟังความคิดเห็น เมื่อพุทธศักราชสองสี่เก้าหนึ่งอู้นานแล้วข้าพเจ้าเป็นอนุศาสนาจารย์ประจำกองพลที่สองจังหวัดปราจีนบุรีที่นั่นข้าพเจ้าใกล้ชิดกับทหารมากโดยเฉพาะพวกพลทหารข้าพเจ้าได้รับความไว้วางใจจากเขาเป็นพิเศษ ก็คือลูกน้องรัก วันหนึ่งข้าพเจ้ากำลังรอรถไฟอยู่ที่สถานีจะเดินทางมากรุงเทพมีพลทหารสามคนเข้ามาหาข้าพเจ้าและพูดอย่างกระซิบกระซาบว่าเขาจะขอลา หนีราชการทหาร แทนที่ข้าพเจ้าจะเอะอะขึ้นข้าพเจ้าได้กระซิบกับเขาด้วยเหมือนกันเพราะเขาเห็นว่าเรื่องนั้นลับและสำคัญมากข้าพเจ้าต้องทำให้เห็นว่าเรื่องนั้นลับและสำคัญจริงๆเมื่อเขาบอกว่าจะหนีข้าพเจ้าพูดกับเขาว่าเรื่องหนีทหารเป็นเรื่องใหญ่ทุกคนจงพยายามอย่างที่สุดอย่าให้เขาจับได้ไม่อย่างนั้นจะพากันลำบากแล้วพวกเราได้วางแผนกันดีแล้วหรือ เพียงเท่านี้ทั้งสามคนก็วางใจขอให้ข้าพเจ้าช่วยแนะหรือวางแผนให้นี่คือชัยชนะขั้นแรกข้าพเจ้าบอกว่าเรื่องนี้สำคัญมากนี่อาจารย์กำลังจะไปธุระที่กรุงเทพสามวันจะกลับเมื่อกลับมาแล้วให้ไปพบที่บ้าน ทุกคนตกลงจะรอคือเลื่อนวันหนีแล้วข้าพเจ้าก็สั่งสำทับว่าในระยะสามวันนี้ทุกคนจงปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุดระเบียบวินัยอย่าให้บกพร่องอย่าให้ใครจับพิรุธได้เป็นอันขาดแล้วข้าพเจ้าก็เดินทางเข้ากรุงเทพ สามวันต่อมาข้าพเจ้ากลับจากธุระพลทหารทั้งสามไปหาข้าพเจ้าที่บ้านข้าพเจ้ายังคงแสดงตัวเป็นผู้อำนวยการหลบหนีให้เขาทั้งสามอย่างเต็มที่แต่เป็นการกระทำโดยลดหย่อนผ่อนตามก็คือทำให้สมบทบาทนะ คิดยังไงจึงจะหนีข้าพเจ้าถามขึ้น กินข้าวไม่ลงอาหารเลวมากเขาบอกทหารบอกนะครับ มีเหตุอะไรอีกไหมนอกจากนี้ ทหารก็บอกว่าไม่มีครับ พวกเธอคิดถูกคนเรารักชีวิตและจะมีชีวิตอยู่ได้เพราะการกินเมื่อกินไม่ได้ก็ต้องคิดหนี อาจารย์ผ่อนตามนะครับและผลคือผู้คิดทั้งสามคนคลายความกังวลลงมากสังเกตได้จากสีหน้า อ้อแล้วพวกเราที่กองร้อยมีใครจะหนีอีกบ้างเป็นการเริ่มดึงเข้าสู่จุดหมายชั้นที่สอง พลทหารก็ตอบว่าไอ้พวกนั้นมันไม่ค่อยคิดกันครับ อาจารย์ก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้คนเราท้องไม่อิ่มมันก็ต้องคิด เรากับเขาก็กินข้าวกระทะเดียวกันอาจารย์รู้หรอกว่าพวกนั้นจะเอาเด่นแผนเขาสูงมากเอาเด่นก็หมายความว่าแบบเออถ้าอดทนอยู่ได้ก็จะแบบเออได้รับความดีความชอบอะไรประมาณนี้ อาจารย์พูดอย่างนี้ปุ๊บว่าแล้วก็นั่งคิดด้วยความวิตกกังวลเล่นเอาทั้งสามคนชักสงสัยแต่ ข้าพเจ้าเริ่มโจมตีความรู้สึกของเขา เป็นทหารเกิดมาชาติหนึ่งก็เป็นเพียงปีสองปีคนทั้งเมืองเป็นกันมาไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่นแล้วเขาก็อยู่กันได้เพื่อชาติเพื่อศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายถ้าเราหนีทหารเพราะกินข้าวไม่อิ่มก็เท่ากับว่าเราทิ้งชาติเพราะเห็นแก่ปากแก่ท้องมันน่าขายหน้าแม้หนีรอดไปแล้วจะไปบอกกับคู่รักว่าพี่กินข้าวไม่อิ่มเลยหนีทหารเขาก็คงกระดากใจโอ้โห ที่ได้ผู้ชายอย่างเราเป็นคู่รัก ไม่เหมือนคู่รักคนอื่นที่ได้รับการปลดออกไปอย่างมีเกียรติเดินกลับถึงบ้านอย่างสง่างามมีแต่ใครๆมาเยี่ยมถึงเรามีลูกต่อไปถ้าลูกเรารู้ว่าพ่อหนีทหารเพราะกินข้าวไม่อิ่ม เขาก็แย่อีกตกลงว่าเราอยากอิ่มท้องแต่ทำให้พ่อแม่พี่น้องลูกเมียไม่รับความอิ่มใจหรือใครจะเห็นว่าอย่างไร วาทศิลป์สุดยอดนะ นั่นน่ะสิครับพวกเขาตอบและเท่ากับยกธงขาวแล้ว อาจารย์คิดว่าไม่หนีจะดีกว่ากระมังนั่นสิครับนึกๆก็ไม่น่าจะหนีตกลงอยู่ต่อไปนะค่อยคิดแก้ไขกันใหม่ ทุกคนตกลงเขากลายเป็นคนทุ่มเททุกอย่างเพื่อเป็นทหารที่ดีทั้งสามเข้ามากราบข้าพเจ้าอีกครั้งตอนจะเดินทางกลับภูมิลำเนาหลังจากได้รับการปลดปล่อยเป็นทางการก็คือปลดประจำการเนาะและหลังจากนั้นวันดีคืนดีข้าพเจ้ายังได้รับจดหมายจากพวกเขาอีกที่เรามานี้แสดงถึงการโอนอ่อนผ่อนตามซึ่งหมายถึงว่าเราผ่อนไปหาเขาเพื่อจูงเขาเข้าสู่ทางที่ถูกในกรณีนี้ถ้าข้าพเจ้าจะตอกหน้าเขาจังๆตอนพบกันครั้งแรกยกกฎหมายขึ้นอ้างยกตารางขึ้นขู่ให้เขาเลิกหนีทหารก็คงจะไร้ผล โดยทำนองเดียวกันถ้าคนกำลังโกรธแล้วว่าจะห้ามเขาโกรธแทนที่จะตั้งตัวเป็นผู้วิเศษเทศนาเปล่าๆอันว่าความโกรธไม่ดีแลผู้โกรธจะตกนรกอเวจีจะตายไปเกิดเป็นกิ้งกือกิ้งก่าห้าร้อยชาติเหลวพลาดท่าพ่อจะหันมาโกรธเอาผู้ห้ามเสียด้วยแต่ถ้าใช้วิธีผ่อนตามท่านจะต้องสนใจกับเรื่องที่เขาโกรธและเป็นพวกเขาก่อน สมมุติว่าคนที่โกรธจัดบอกมาว่าแม้เด็กเกิดเมื่อวานนี้แท้ๆมันมาด่าได้ไม่เห็นเลือดมันข้าไม่ยอมคนกำลังโกรธจัดว่ามาอย่างนี้แล้วท่านปรารถนาจะระงับความโกรธของเขาจะทำอย่างไรถ้าท่านขวางเรือก็มีหวังเรือล่มโดยวิธีโอนอ่อนผ่อนตามพอเขาแสดงออกมาอย่างนี้ท่านก็จะต้องแสดงโกรธกับเขาด้วยและก็ควรจะโกรธมากกว่าเขาเสียด้วยเพื่อให้เขารู้สึกเบาใจลงเพราะได้เราไปเป็นผู้โกรธแทนวิธีการก็น่าจะเป็นว่าแม่ไอเด็กเมื่อวานซืนมันด่าได้อันนี้คือเขาพูดเขาพูดเขาพูดแล้วเราก็พูดต่อ เหรอน้อยมันกำแหงถึงอย่างนั้นเชียวหรือเรื่องราวเป็นยังไงกันนะเล่าให้ฟังสิ คนที่โกรธอยู่ก็บอกว่าผมก็ไม่ได้ว่าอะไรอ่ะแต่มันมาด่าได้ เราก็ตอบว่าเราไม่ได้ว่าอะไรเลยน้อยมาด่าได้คนพันอย่างนี้คุณไม่ต้องมันต้องผมเอง <laughs> คนโกรธก็บอกว่าเกิดมายังไม่เคยพบเคยเห็น พูดปรับทุกข์ซึ่งบ่งอาการโกรธ บ่งว่าอาการโกรธมันคลายลงบ้างแล้วผมอ่านอ่านวรรคตอนผิด นะแล้วเราก็พูดต่อ นี่คือการเสริมแรงเข้าไป นะครับแล้วเราก็พูดต่อนะว่าแต่ว่า <laughs> นี่คือการเริ่มฉุดเข้าทาง ไอเราจะฆ่ามันก็ตายเปล่าแล้วเราก็จะเสียเปล่าไม่ได้มีอะไรดีเลย ก็นั่นน่ะสิ เริ่มยกธงขาวอีกแล้วประมาณนี้นะครับโดยทำนองเดียวกันนี้ถ้าท่านจะห้ามคนกำลังเศร้าโศกเสียใจร้องห่มร้องไห้เราก็ต้องแสดงความเศร้าโศกเสียใจด้วยอาจต้องถึงกับร้องไห้ถ้าจำเป็นและทำได้หมายความว่าเราต้องอยู่ในอาการเช่นนั้นเช่นเดียวกันกับเขาและหนักกว่านั้นอย่าลืมว่าถ้าเราจะช่วยคนตกน้ำเราจะต้องก้มตัวลงไปหาเขาไม่ใช่ยืนตรงและในกรณีจำเป็นและทำได้เราอาจต้องถอดเสื้อกระโดดลงไปอยู่ในน้ำกับเขาจึงจะช่วยเขาได้ ข้าพเจ้าใคร่จะย้ำว่าในการโต้แย้งการโต้วาทีและการต่อรองหรือเจรจาตกลงตั้งแต่เรื่องเล็กที่สุดคือเรื่องภายในครอบครัวหรือระหว่างเพื่อนฝูงจนถึงเรื่องใหญ่ที่สุดระหว่างประเทศชาติวิธีการโอนอ่อนผ่อนตามมีประโยชน์มากจงยอมรับนับถือว่าข้อเสนอของเขาสำคัญมากแล้วจึงค่อยแสดงให้เห็นว่าข้อโต้แย้งของเรากลับสำคัญกว่าเราจงยอมรับว่าคำขอร้องของเขาสำคัญกว่าเชิงการต่อสู้แบบนี้เรียกว่าทำให้ดาบของเขาบาดมือเขาเองและให้เขาได้รับความต้องการของเขามิตรภาพยังคงอยู่พระพุทธองค์ทรงพบความสำเร็จอย่างใหญ่หลวงในการกลับใจของพวกชฎิลตั้งพันนักบูชาไฟที่ริมฝั่งแม่น้ำคยาและนำมาเป็นสาวกของพระองค์อย่างง่ายดายโดยการแสดงอาทิตตปริยายสูตรชื่อบทสวดบัตรหลักธรรมนะครับ พระธรรมเทศนาว่าด้วยเรื่องไฟก็เป็นวิธีโอนอ่อนผ่อนตามดังกล่าวแล้วผมแนะนำให้ไปศึกษาเพิ่มเติมนะไอตัวอาทิตตปริยายสูตรเนี่ยนะครับเป็น คืออย่างนี้ บรรดาชฎิลเนี่ยชฎิลสามพี่น้องนะแล้วก็มีมีบริวารอยู่พันคนนะครับเขาบูชาไฟกันพระเจ้าไปถึงเนี่ยก็อยากจะเปลี่ยนใจเขาอยากจะช่วยเขานั่นแหละนะก็ก็บอกเขาว่าโอเคบูชาไฟเป็นสิ่งดีนะแล้วมันจะมีไฟอีกประเภทหนึ่งนะเนี่ยก็บอกว่าไฟเนี่ยไฟคือไฟกิเลสมีอะไรบ้างมีไฟโลภไฟโกรธไฟหลงอะไรแบบนั้นนะอ่าไฟรักไฟโลภไฟโกรธไฟหลงสี่ไฟนะพวกชฎิลก็โอ้เกิดดวงตาเห็นธรรมนะครับเป็นพระอรหันต์หมดเลยเนาะอ่ะนี่ก็เป็นวิธีของพระพุทธเจ้านะครับเอาละนะบทนี้อาจจะ อ่าแล้วใส่อารมณ์ไปนิดนึงนะครับเพื่อให้มันสมบทบาทนะครับก็อย่าตกใจแล้วกันนะครับอ่ะ จบแล้ววิธีที่สองนะครับเหลือวิธีที่สาม สี่ ห้า หกไม่รู้มีกี่วิธีนะครับเดี๋ยวเราพบกัน อี พี หน้าดีกว่าสำหรับ อี พี นี้หวังว่าชอบนะครับแล้วพบกัน อี พี หน้าครับ